เรื่องราววันนี้นางโอเบอยากทานชาเผือกค่ะ นางเลยลากฉันมาที่เซ็นทรัลอีวิลเลย
ก็หนูเป็นสายเผือกอะพี่ปอแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้น้องเลี้ยงเอง มาเริ่มร้านแรกเลยที่ Bearhouse กับเมนู ชานมมูนโมจิเผือกนุ่มแก้วเนี้ย139 บาท ขอบอกเลยว่าโมจิเขาเด้งเข้ากับเผือกมาก แต่ถ้าจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะพี่ปอ เพราะว่าเมื่อรูดด้วย KTC Cashback Visa Platinum เนี่ย รับเงินคืนสูงสุด 0.8%ทุกครั้งที่ใช้จ่าย คือกินฟินแล้วยังได้เงินคืนอีกคุ้มมากๆ
ไปต่อกันที่ Jian Cha เลยโอเบ เมนูเนี้ยเขากำลังดังอยู่ชานมโมจิเผือกแก้วใหญ่มากแค่130 บาทเอง จุดเด่นของเขานะก็คือความแบบหอมมะลิเอยชาเอยแล้วฉันชอบมาก ไหนๆก็เลี้ยงฉันและใช้ KTC เธอรูดGAGAให้ฉันอีกหนึ่งสิ
ได้เลยพี่ปอ งั้นเป็นเมนูนี้เลย ชานมเผือกโมจิ และไข่มุกข้าวเหนียวแดง ใหม่ๆมาก
ข้าวเหนียวแดงคือน่าอีทเวอร์ฉันอยากจะชิมและ
แก้วเนี้ย140 บาทครับ ถ้าอย่างนั้นร้านสุดท้าย Amazon Cafe อ่ะ ขอเป็นชานมโมจิเผือก เธอเลี้ยงฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้เสมอเพราะฉันมีกรุงศรี First Choice ค่ะแลกคะแนนลดไปเลย30 บาท โมจิเผือกแก้วเนี้ยของอเมซอนนะ80 บาท เหลือแค่50เองแกเลิศกินเลยค่ะ
ภาพรวมก็คือวันนี้ได้มา4แก้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับไปกินที่ออฟฟิศนะ
ออกหน้าไหมอร่อยไหมติดตามคลิปหน้าได้เลยค่ะ เรื่องราววันนี้เป็นอันจบ
จบ